สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงพลกำลังปรับพื้นที่นะครับผม น่าจะทำเป็นถนนนะครับ ตรงนี้เป็นถนนที่รถ วิ่งเข้าออกได้นะครับ ก็หลังจากที่ฝนตกนะครับ มันก็เข้าปรับยังไม่ได้ตอนนี้ฝนหยุดแล้วลุงก็ มาปรับนะครับ ปรับพื้นที่ตรงถนนที่จะเข้ามานะครับ จากด้านหน้านี้ เข้ามาได้นะครับ ถนนตรงนี้ เพื่อตั้งบ้านเนาะ พี่เหน่งว่าจะสร้างตั้งบ้านตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เนาะก็เพื่อรถที่จะเข้ามานะครับ รถยกบ้านหรือว่า รถวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็ที่จะเข้ามาเนาะ ถ้าถ้าปรับเรียบแล้วนะครับ รถก็จะสามารถ วิ่งได้นะครับ วิ่งเข้าวิ่งได้ แต่ถ้ายังไม่ปรับ แต่ถ้ายังไม่ปรับรถก็ยังไม่สามารถเข้าได้เนาะตรงนี้ลุงก็ปรับเรียบแล้วนะครับ เรียบมาก เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงตรงนะครับ ที่จำปาดงนะครับ ส่วนทีมช่างนะครับ ทางนู้นทีมช่างก็ลุยงาน องค์ปู่ปริจิตรองค์จำลองอย่างเต็มที่นะครับ ลุยอย่างรวดเร็วเนาะ ฝั่งนี้ลุงก็มาปรับพื้นที่เนาะน่าจะเข้าปรับตรงนี้ ไม่รู้ได้หรือยังเนาะเพราะยังมีน้ำขังอยู่นะครับ ไม่รู้ลุงจะเข้าหรือยังน่าจะยังไว้ก่อนเอาตรงถนนไว้ก่อนนะครับ ที่ลุงจะปรับ นี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ปรับแนวถนนนะครับ ปรับแนวถนนทางเข้า ที่ของ เมเดย์ สตอรี่ นะครับ พี่หนึ่ง เมเดย์ สตอรี่ เนาะ เผื่อมีรถ ยกบ้าน ยกตู้คอนเทนเนอร์ หรือว่ารถวัสดุก่อสร้างนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาตรงนี้ ปรับไว้ให้เรียบ พอ แดดออกมาก็จะแห้งนะครับ แดดออกมาก็จะแห้ง ครับ น่าจะทำถนนไว้ครับ
แม่ว่าให้ตั้งที่ตั้งตู้คอนเทนเนอร์ให้เองว่า
น่าจะให้รถยกเข้ามานะ อะไรประมาณนี้
เพราะว่ายังตั้งไม่ได้หรอกตรงที่ถมดินใหม่อ่ะ
ใช่ครับ ต้องปรับปรับไว้ ปรับพื้นที่ไว้
ถ้าตั้งที่ทางปูสารนะตั้งตั้งได้เพราะว่ามันแน่น
รอลุ้นนะครับ รอลุ้น จะเป็นที่ตั้งตู้คอนเทนเนอร์หรือเปล่านะครับผม